ปลาร้าเสร็จนะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแบบแห้งๆเนาะ ถ้าย่างมันก็จะได้ รสชาติแบบแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แห้ง แห้งเลย เราจะได้กลิ่นใบนี้ ใบขิง ใบข่า ต่อมาสาวาก็จะทำการดับเตา ดับเตาของสาวาก็คือทำแบบนี้ นะคะ ดับเตา เนี่ยสาวาก็จะหย่อนลงไปอย่างนี้ เอาน้ำใส่ถุงก็หย่อนลงไปอย่างนี้ มันก็จะไม่คลุ้ง มันจังบ่อัน ขุ่งขี้เถ้านะคะ พี่น้องคะ เนาะ สาวากำลังสิดับ ดับแบบนี้ <laughs> บ่ต้องไปเทน้ำใส่ น้ำใส่ถุงแล้วก็หย่อนไว้จังซี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมันดับไปเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วิธีดับเตาถ่านของสาวานะคะ สาวาจะทำแบบนี้ค่ะ ขี้เถ้ากับบ่คุ้งใส่เฮียนใส่บ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ อืมก็สิคอยดับลงดับลงเนาะค่ะเนาะค่ะ